สวัสดีค่ะ โอ้โห มีเงาในตาด้วยนะคะ เดี๋ยวหาตรงที่ไม่มีเงา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ ชาว Happy Life by Weeranoot ทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังดูสดนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่มาดูย้อนหลังนะคะ วันนี้มีเงาสะท้อนเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ถือว่ามีสีตาบ้างก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันในเรื่องกับดักตัวเลขสำหรับหัวหน้างาน โอ้โห วันนี้ยังไงกับดักตัวเลขสำหรับหัวหน้างานมันคืออะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าวีเนี่ยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะคะทำงานราชการซึ่งเป็นหัวหน้าห้องแลบ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าจะสิ้นปีงบประมาณแล้วนะคะ กับดักตัวเลขสำหรับปีงบประมาณ หกสิบสี่ เราจะไปปีงบประมาณ หกสิบห้า เนี่ยเรามีกับดักตัวเลขแบบไหนนะคะ เรามาฟังในไลฟ์สดในวันนี้นะคะ หลายๆคนค่ะทำงานเนี่ยมันจะต้องมีการวัดประเมินนะคะ บางคนก็เรียก โอ เค ไอ บางคนก็เรียกว่าเป็น เค พี ไอ นะคะ เป็นแบบนั้นซึ่ง การวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่หัวหน้างานทุกคนหลีกหนีไม่ได้เลยนะคะ ไม่สามารถหลีกหนีได้เลย เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีการวัดผลงานใช่ไหมคะว่าเราสามารถทำงานได้ดีแล้วหรือยังค่ะ ทีนี้ ถ้าเราเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ตะบี้ตะบันทำงานแบบว่า ปัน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 ทำให้มันผ่านทำให้มันได้นะคะทำให้แบบ เค พี ไอ ผ่านทำให้ตัวชี้วัดผ่านโดยที่ บางครั้งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผ่านไปแล้วนะมันได้อะไร บางทีเนี่ยลืมไปเลยว่าไอ้ เค พี ไอ หรือว่าตัวชี้วัดนะคะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ เค พี ไอ หรือว่าไอ้ตัวชี้วัดที่เราทำอยู่เนี่ยเราวัดแล้วสมมุติว่ามันดีแล้วเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า แล้วบางคนก็อาจจะลืมนึกถึงว่าแล้วสมมุติว่ามันไม่ผ่านแล้วเนี่ยชีวิตเราจะต้องดับศูนย์แบบนั้นเลยไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะในไลฟ์นี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการที่เราจะจัดการกับกับดักเรื่องของตัวเลขเรื่องของ เค พี ไอ เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างหรือเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะวิจะขออนุญาตดูคอมเมนต์จากหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแล็ปท็อปนะคะหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะมาได้เลยนะคะเอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้างานหรือว่ากำลังจะก้าวไปเป็นหัวหน้างานมือใหม่นะคะ แล้วเราเนี่ยให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับเรื่องของ ตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะกำหนด เค พี ไอ หรือว่าตัวชี้วัดนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารนะคะกับทีมงานของเราว่าไอ้ตัวที่เราจะวัดเนี่ยมัน มันดีหรือว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าให้คุณคิดถึงนะคะให้คุณย้อนกลับไปถึงก่อนว่า งานที่เราทำเนี่ยเรามีความมุ่งหมายหรือว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำไปเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าบางตัวชี้วัดที่เราเคยทำอยู่หรือทำทำตามกันมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์งานที่เราจะต้องทำนะคะยกตัวอย่างนะคะใกล้ตัวมากๆเลยนะคะซึ่งวีทำงานอยู่ในห้องแลบนะคะห้องปฏิบัติการหน้าที่ของเรานะคะโดย โดยที่สำคัญมากๆเลยก็คือเราต้องทำหน้าที่ในการตรวจ นะคะรายงานผลแลบที่ถูกต้องนะคะทั้งถูกคนค่าถูกต้อง รายงานถูกต้องแล้วยังไม่พอเราก็ยังจะต้องรายงานให้ทันเวลานะคะทำแลบดีมากเลยถูกต้องมากเลยเจาะถูกมากเลยแต่ปรากฏว่าคนไข้ เขาเรียกว่ารายงานช้าคนไข้ก็ป่วยหรือว่าทรุดลงหรืออาการแย่แล้วอันนั้นก็ก็ไม่ดีนะคะแต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือทำแลบถูกทำแลบทัน แล้วนะคะแต่ว่าพฤติกรรมบริการไม่ดีเลยนะคะผู้รับบริการหรือลูกค้ารู้สึกไม่พึงพอใจนะคะไม่แฮปปี้นะคะหน้างอคอหักแบบนั้นก็ไม่ไหวพอเรารู้เป้าหมายแล้วเราก็สามารถที่จะกำหนดตัวชี้วัดนะคะงานของเราอาจจะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายเลยหรือจะเป็นผลลัพธ์ในระหว่างทางหรือที่ว่าเป็นตัวชี้วัดเชิงกระบวนการก็ได้ อยากมีมีเรื่องเล่าเรื่องนึงนะคะว่าที่เราเจอเนาะบางทีเนี่ยบางตัวชี้วัดทำทำตามกันมาตั้งแต่สมัยอดีตเนาะ เวลาเราทำงานในโรงพยาบาลบางทีตัวชี้วัดบางอย่างวัดตามๆกันมาโดยบางทีลืมนึกถึงไปว่า เฮ้ยวัดไปเพื่ออะไรนะคะ ข้อแรกนะคะที่อยากแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะในไลฟ์นี้ก็คือถ้าเกิดเราวัดอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราลองใคร่ครวญหรือทบทวนตัวชี้วัดนั้นนะปรากฏว่าเราบอกไม่ได้ว่าเราทบเราทำตัวชี้วัดนั้นไปเพื่ออะไรนะคะให้เราหยุดก่อนแล้วเราก็คิดดูว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันใช่ตัวชี้วัดทางที่เราจะไปสู่เป้าหมายนะคะหรือว่าตัวเนื้องานของเราจริงๆไหมถ้ามันใช่โอเคนะคะคุณก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าทางนั้นมันไม่ใช่นะคะก็ให้เราเนี่ยหยุดแล้วก็ลองกลับมาคิดซิว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่ใช่ตัวชี้วัดเป้าหมายสุดท้ายของเราอะที่เราต้องการเนี่ยก็ให้กลับมาอาจจะเป็นปรับใหม่ให้มันสู่ลู่ทางที่มันเหมาะสมหรืออาจจะยกเลิกตัววัดนั้นไปเลยก็ได้นะคะเพื่อให้การวัดเนี่ยนอกจากที่เราจะใช้แรงเยอะแล้วนะคะเรายังจะต้องได้ประโยชน์จากมันด้วยซึ่งคุณสมบัติของตัวชี้วัดที่ดีนะคะก็เราก็คงจะต้องได้มาคุยกันในในหัวข้อถัดๆไปนะคะทีนี้กับดักแรกก็คือว่าให้มันตอบโจทย์นะคะเรื่องของงานของเราจริงๆข้อที่สองนะคะให้เราเนี่ยลองกลับมาดูนะคะว่าถ้าวันนี้มีตัวชี้วัดนะคะอยู่ที่เราจะต้องวัดนะคะต่างๆแล้วดูแล้วล่ะว่าเออ มันดีมันเหมาะสมมันตอบโจทย์เราแล้วว่ามันจะตอบเขาเรียกว่าเป้าหมายสุดท้ายของงานของเราใช่ไหมคะ ข้อต่อไปเนี่ยมาดูสิคะว่าแล้วไอ้วิธีการที่เราจะได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ย มันยังทันสมัยอยู่หรือเปล่ามันยัง work มันยังตอบโจทย์เขาเรียกว่า เอ่อมันตอบโจทย์ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือว่าความทันการหรือเปล่านะคะบางตัวชี้วัดนะคะ เอาตัวชี้วัดที่จะต้องไปเก็บด้วยมือนะคะเอาด้วยวิธีแมนนวลหรืออาจจะต้องรอใครบางคนที่จะต้องมานับสถิติแล้วก็เอามาประมวลผลดูซิว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านนะคะตรงนี้เนี่ยความไวของการวัดเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์ยกตัวอย่างถ้าเราวัดเรื่องของความปลอดภัยของคนไข้ด้วยโรคนะคะอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สมมติคนไข้เนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดยกตัวอย่างนะคะนี่ยกตัวอย่างว่าเราจะชี้วัดเรื่องความปลอดภัยของคนไข้ในการดูแลรักษาในการวินิจฉัยในการให้ยาเร็วในการที่จะให้สารน้ำต่างๆนะคะ แต่เรานะคะยกตัวอย่างนะคะว่าเราเลือกการ รายงานผลหรือการวัดโดยที่การนับนะคะจากทะเบียนนะคะนี่แบบยกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลยนะคะกว่าเราจะวัดได้นับได้นะคะก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบวันเนาะตัวเลขที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นก็รายงานในเดือนถัดไปกว่าเราจะรู้ตัวว่ามันมีปัญหานะคะมันก็ใช้เวลาเนิ่นนานเพราะฉะนั้นกับดักในข้อที่สองก็คือว่า เรานะคะจงเลือกวิธีการประมวลผลที่ใช้เทคโนโลยีที่มันมีความตอบโจทย์แล้วก็มีความทันสมัยนะคะอะไรที่ใช้เขาเรียกว่า เอ ไอ ได้ใช้ เอ ไอ ใช้โปรแกรมดึงข้อมูลประมวลผลได้ให้เราใช้วิธีแบบนั้นเลยเพื่อที่จะให้ ข้อมูลเนี่ยมันมีความรวดเร็วนะคะในการประมวลผลตรวจจับได้นะคะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีเพราะว่าถ้าเหมือนกันค่ะสมมติว่าเราทำแลบทำช้านะคะกว่าจะรายงานผลได้คนไข้ก็ไปแล้วการวัดวิเคราะห์เหมือนกันก็ต้องมีความรวดเร็วทันการนะคะ ส่วนในข้อสุดท้ายนะคะเมื่อเรา วัดนะคะ ตั้งแต่เป้าหมายที่ต้องการจริงๆวัดทั้งกระบวนการได้จริงๆถูกต้องจริงๆแล้วนะคะเราเลือกวิธีการประมวลผลในการดึงข้อมูลมาแล้วกับดักข้อสุดท้ายนะคะอันนี้สำคัญมากเลยใครที่เป็นหัวหน้างานนะคะก็ต้อง เขาเรียกว่าให้ความตระหนักในเรื่องนี้นะคะก็ให้ความ เขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าดึงสตินะคะดึงสโตรกตัวเองกลับมานิดนึงว่าในการที่เราวัด วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย แม้ว่าตัวชี้วัดนั้นนะคะจะเป็นตัวชี้วัดที่ดี สะท้อนผลงานสะท้อนกระบวนการมีการดึงข้อมูลที่ดีแล้วนะคะมี เขาเรียกว่าการประมวลผลที่รวดเร็วแล้วนะคะทุกอย่างดีหมด perfect หมดนะคะแต่ปรากฏว่าเวลาที่เราทำงานจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันไม่ได้ตามเป้าหมายเนาะสมมุติเราจะวัดเรื่องของความรวดเร็วในการรายงานผลทางห้องปฏิบัติการยกตัวอย่างแบบ ของตัวเองเลยนะคะ ว่า เราเนี่ยสมมุติเราตั้งตั้งเป้าไว้ว่าเราจะรายงานผล ให้กับคนไข้ห้องฉุกเฉินสมมุตินะคะยกตัวอย่างว่าเราจะรายงานผลให้คนไข้ห้องฉุกเฉินให้ทันนะคะภายในเวลาที่กำหนดยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราตรวจวัดโรคหัวใจให้เขาเราจะรายงานให้ได้ภายในยี่สิบห้านาทีเนาะสมมุตินะคะ แต่ว่าเราเนี่ยทำได้ตามที่เราประกันเวลาเอาไว้เนี่ยสมมติเกณฑ์เราตั้งเอาไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างท้าทายแต่ปรากฏว่าเราทำไม่ได้นะคะทีนี้เนี่ยให้เราเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าสมมติว่าเราทำไม่ได้นะคะในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างานนะคะการสื่อสารกับทีมงานในเรื่องของเป้าหมายนี้นะคะข้อแรกเลยก็คือว่าอย่าไปติดกับดักกับมันมากนะคะกับคำว่าตัวชี้วัดไม่ผ่านนะคะให้คุณมองเห็นโอกาสในความไม่ผ่านของตัวชี้วัดว่า ถ้าเรา ทำงานแล้วปรากฏว่าตัวชี้วัดไม่ผ่านนะคะในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าทีมงานนะคะให้เราเนี่ยเรียนรู้นะคะที่จะ ที่จะเรียนรู้จากความที่ยังไม่ถึงเป้าหมายนั้นว่าในระยะห่างที่มันเกิดขึ้นที่เรายังไม่ถึงเป้าหมายนะคะอะไรที่เป็นสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีซึ่งก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะดูว่ากระบวนการไหนที่เราทำยังยังทำได้ไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราทำได้ดีแล้วก็อย่าลืมวิเคราะห์เช่นเดียวกันว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยทำได้ดีแล้วแต่ทีนี้เนี่ยกับดักมันก็คือว่าหัวหน้าบางคนนะคะเวลาที่ตัวชี้วัดไม่ผ่านเนี่ยเราก็ไปโฟกัสกับตัวผลลัพธ์มากจนลืมนึกถึงนะคะสภาพในการทำงานจริงของทีมงานของเราของลูกน้องของเรานะคะข้อจำกัดในเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆระบบกระบวนการที่มันยังแบบว่ายังมีของเสียอยู่ในกระบวนการอยู่แบบมันไม่จำเป็นต้องทำแต่เราก็ต้องทำมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ยังออกมาไม่ดีหรือบางทีบรรยากาศในองค์กรมันแย่นะคะการสื่อสารของเจ้าหน้าที่ในฝ่ายด้วยกันหรือระหว่างฝ่ายเนี่ยมันไม่ดีมันก็ส่งผลกระทบต่องานได้เช่นเดียวกันในฐานะที่เรานะคะเป็นหัวหน้างานนะคะแล้วถ้าเกิดเจอว่าตัวชี้วัดเนี่ยมันยังไม่ผ่านนะคะแม้จะเป็นตัวชี้วัดที่ดีแล้วนะคะ ดึงข้อมูลอย่างดีมีความถูกต้องแม่นยำแล้วแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ไม่ผ่านนะคะให้คุณชั่งหัวใจของคุณเนี่ยนะคะไม่ว่าตัวชี้วัดจะผ่านหรือไม่ผ่านให้คุณวางใจของคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางๆนะคะแล้วก็ให้คุณเนี่ยให้คุณค่าระหว่างสองสิ่งว่าตัวชี้วัดที่ผ่านกับไม่ผ่านเนี่ยทั้งคู่ให้คุณค่ากับเราพอๆกันนะคะทำไมถึงบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดทำได้ดีนะคะก็ชื่นชมนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ถ่ายทอดไปยังสิ่งต่างๆหรือกระบวนการต่างๆที่อยู่ในงานของเราเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้ไม่ดีนะคะก็ต้องชื่นชมคนที่เขาตั้งใจทำงานนะคะแต่ว่าบางทีมันยังไม่ถึงเป้าหมายบางคนเราบอกตั้งใจเก้าสิบเนาะแต่ว่าทีมงานเราทำได้แปดสิบนะคะอย่างน้อยทำได้แปดสิบมันก็ดีกว่าเจ็ดสิบแต่เพียงแต่ว่าเป้าหมายของเรามันคือเก้าสิบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเออจริงๆเนี่ยเขาก็มีการพัฒนานะแต่มันยังไม่ถึงเป้าหมายสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะคะพากันเรียนรู้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ผ่านแล้วเราได้วิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยตรงที่มันยังห่างอยู่จากเป้าหมายเนี่ยปัญหามันคืออะไรนะคะแล้วครั้งหน้าในเดือนหน้าในรอบหน้าไตรมาสหน้าหรือปีหน้าเราก็จะปรับปรุงหรือพัฒนาไอ้ตรงที่มันยังไม่ผ่านนะคะที่มันยังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยให้ดีขึ้นซึ่งเวลาที่เราให้คุณค่ากับสองฝั่งพอๆกันนะคะมันจะทำให้คนที่เป็นลูกทีมของคุณที่ตามหลังคุณมาเนี่ยมีความเขาเรียกว่า ไม่ไปติดกับเรื่องของตัวชี้วัดหรือว่าผลงานเนี่ยมากเกินไปเราจะได้ฝึกเรียนรู้ทั้งข้อ ที่เราทำสำเร็จหรือว่าสิ่งที่ทำไม่สำเร็จที่มันเป็นโอกาสพัฒนาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่หัวหน้างานนะคะถ้าเราไปโฟกัสเฉพาะ การให้คุณค่ากับความสำเร็จเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยบางทีเขาก็จะพุ่งทะยานไปที่เป้าหมายนะคะบางคนก็ตะบี้ตะบันทำจนไม่ได้สนใจคนรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือบางคนเนี่ยหนักไปกว่านั้นนะคะเอา เค พี ไอ ยึดไว้เป็นสรณะทำทุกอย่างเพื่อให้ เค พี ไอ ผ่านแม้แต่การ make data make ตัวเลขขึ้นนะคะเพื่อให้ผ่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบไม่ดีเลยซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะในการทำงานนะคะโดยสรุปในวันนี้นะคะกับดักเรื่องของตัวเลขนะคะกับดักเรื่องของ เค พี ไอ เนี่ยก็ฝากไว้ท่านนะคะกลับไปทบทวนว่าไอ้วิธีการที่เอ่อเรื่องที่เราวัดเนี่ยมันเป็นการวัด ผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆแล้วหรือยังนะคะ ตัวที่เราวัดเนี่ยมันใช่ถูกต้องแล้วไหมสองคือวิธีการวัดของคุณเนี่ยนะคะมีวิธีการวัดที่เหมาะสมหรือเปล่ายังเป็นแมนนวลอยู่เต็มๆไหมนะคะเก็บข้อมูลล่าช้าต้องไปติดตามจากคนต่างๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่กว่าจะได้ผลลัพธ์ใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือเปล่าถ้าใช่นะคะก็ปรับมาใช้เทคโนโลยีใช้ เอ ไอ นะคะในการวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลแล้วก็ข้อสุดท้ายที่แบ่งปันไว้สำหรับวันนี้นะคะก็คือว่าให้คุณเนี่ยลองให้คุณค่าดูนะคะระหว่างสิ่งที่ทำสำเร็จกับไม่สำเร็จให้คุณให้คุณค่าเท่าๆกันนะคะคนที่ตามคุณมาเขาก็จะเป็นคนที่ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอในขณะเดียวกันเราก็จะมีความสุขกับการทำงานนะคะไม่ต้องไปตะบี้ตะบันวิ่งชน เค พี ไอ อย่างเดียวนะคะแต่ให้เราเนี่ยกลับมาเรียนรู้แล้วก็ใคร่ครวญนะคะในเรื่องการทำงานของเราว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรายังอยู่ในลู่ทางที่มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าเราจะวัดด้วย เค พี ไอ อะไรค่ะสุดท้ายในวันหนึ่งก็จะเดินเข้าสู่เป้าหมายนั่นเองโอ้โหวันนี้พูดดีจริงๆนะคะขอชื่นชม <laughs> ก็ฝากเอาไว้นะคะแบ่งปันเอาไว้นะคะกับทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม Happy Life by Weeranoot นะคะถ้าเกิดท่านอยากจะให้วีนะคะไลฟ์นะคะหรือว่าทำคลิปในหัวข้อไหนนะคะก็ฝากคอมเมนต์หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่า inbox มาได้เลยนะคะวีก็มีทาง TikTok นะคะ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะที่เป็นสามช่องทางนะคะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ Happy Life by Weeranoot ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ บายค่ะ